สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่เคารพ และก็ขอสวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เรายังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้เรื่องฝนค่ะ วันนี้คุณครูจะมาแนะนำการทำใบงานในรูปแบบ on hand ที่คุณครูได้แจกเด็กๆไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ
อันนี้เป็นใบงานของอนุบาลสามนะคะ เรามาดูกันที่ใบงานแรกเลยค่ะ ใบงานแรกนะคะจะเป็นเรื่องของปรากฏการณ์ธรรมชาติและวัฏจักรของน้ำนะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนคำและระบายสีภาพวัฏจักรของน้ำตามแบบด้านบนนะคะจะเป็นภาพต้นแบบ แล้วก็จะมีคำนะคะจากนั้นก็ให้เด็กนะคะเขียนคำลงไปข้างล่างอย่างเช่นอันนี้นะคะ คำว่าเมฆใช่ไหมคะก็ให้เด็กมาเขียนคำว่า เมฆลงไปตรงนี้นะคะเขียนเสร็จแล้วก็ให้เด็กระบายสีให้ตรงกับภาพต้นแบบนะคะ ใบงานที่สองค่ะอันนี้ให้นักเรียนระบายสีภาพให้สวยงามตามจินตนาการค่ะอันนี้เป็นเรื่องของการปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมเมื่อฝนตกนะคะใบงานนี้ก็ให้เด็กระบายสีภาพอย่างเดียวค่ะ ใบงานที่สามนะคะเป็นเรื่องของโรคที่พบบ่อยในฤดูฝนและการป้องกันค่ะให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงตามภาพและโยงเส้นจับคู่ภาพกับคำที่กำหนดให้พร้อมกับเขียนคำตามรอยประนะคะด้านบนนี้นะคะจะเป็นภาพแล้วก็มีคำนะคะอย่างเช่นคำว่าจามไอป่วยนะคะฝั่งนี้จะเป็นรูปภาพนะคะส่วนฝั่งนี้จะเป็นรอยประให้นักเรียนเขียนรอยประตรงนี้จากนั้นนะคะโยงเส้นอย่างเช่นภาพนี้ตรงกับภาพคำว่าจามใช่ไหมคะก็ให้เด็กโยงมาหาคำว่าจามค่ะใบงานต่อมานะคะอันนี้เป็นเรื่องของโครงการในพระราชดำริค่ะเป็นโครงการฝนหลวงให้นักเรียนเขียนตามรอยประตรงนี้นะคะจากนั้นด้านล่างค่ะเอาดินสอลากเส้นตามรอยประเสร็จแล้วระบายสีภาพค่ะ ใบงานนี้เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นโครงการแก้มลิงค่ะรอยประจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะแล้วก็เส้นบรรทัดตรงนี้ให้เด็กเขียนคำด้านบนเองนะคะอย่างเช่นโครงการแก้มลิงนะคะก็ให้เด็กเขียนตามนะคะยกตัวอย่างนะคะเสร็จแล้วก็ให้เด็กมาเอาดินสอนะคะลากเส้นตามรอยประและระบายสีภาพค่ะใบงานต่อมานะคะอันนี้เป็นเรื่องของการเรียนรู้พยัญชนะไทยให้นักเรียนระบายสีภาพเฉพาะพยัญชนะที่ตรงกับรูปภาพที่กำหนดนะคะอย่างเช่นอันนี้รูปเต่าพยัญชนะที่ ที่เด็กต้องระบายก็จะต้องเป็นตัวต่อเต่านะคะ อันนี้ภาพถุงพยัญชนะที่เด็กควรจะระบายก็คือถอถุงใช่ไหมคะพอเด็กระบายสีพยัญชนะเสร็จนะคะก็ค่อยให้เด็กมาระบายสีรูปภาพตามหลังนะคะใบงานนี้นะคะผู้ปกครองจะสังเกตเห็นว่ามีตัวพยัญชนะอยู่ด้านบนนะคะอันดับแรกก็ให้เด็กอ่านพยัญชนะก่อนค่ะอย่างเช่น ลอจุฬานะคะ อ่านมาจนครบนะคะ จากนั้นนะคะด้านล่างตรงนี้จะเป็นรูปภาพ ให้เด็กเลือกพยัญชนะด้านบนเติมให้ตรงรูปภาพนะคะ อย่างเช่นอันนี้ภาพยักษ์ พยัญชนะที่จะต้องนำมาเติมก็คือตัวยอยักษ์นะคะ ก็ให้เด็กเขียนตัวยอยักษ์ลงไปตรงนี้นะคะ ใบงานนี้นะคะเป็นเรื่องของพยัญชนะ ตัว A พิมพ์ใหญ่และ A พิมพ์เล็กนะคะ ค่ะ ก็ให้เด็กนะคะเขียนตามรอยประเห็นไหมคะเนี่ยรอยประพยัญชนะตรงนี้นะคะ ให้เด็กเขียนตามรอยประ จากนั้นช่องด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ให้เด็ก หัดเขียนตัว A พิมพ์ใหญ่และ A พิมพ์เล็กเองนะคะ ตามแบบนะคะ เขียนให้ตรงช่องนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีเส้นนี่นะคะ เราให้เด็กเขียนให้ตรงกันนะคะ เสร็จแล้วก็ระบายสีค่ะ ใบงานต่อมานะคะ อันนี้เป็นการซ้ำเป็นการทบทวนซ้ำเรื่องของตัว A พิมพ์ใหญ่และ A พิมพ์เล็ก ผู้ปกครองจะสังเกตเห็นว่ามีรอยประตรงนี้นะคะ ให้เด็กเขียนตามรอยประ เสร็จแล้วระบายสีภาพด้านบนนะคะ ต่อมาด้านล่างนี้ ให้ระบายสีเฉพาะรูปภาพที่ขึ้นต้นด้วยตัว A นะคะ รูปภาพที่ขึ้นขึ้นต้นด้วยตัว A ก็จะมีอะไรบ้างคะ มดใช่ไหมคะ ลูกธนูนะคะ มีแขน แล้วก็มีแอปเปิลนะคะ ก็ให้เด็กระบายสีมา ส่วนอันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ต้องระบายนะคะ นี่ก็เป็นใบงานของอนุบาลสามในสัปดาห์นี้ค่ะ